ก็เช้านี้นะคะ เป็นคอนเทนต์พิเศษนะคะ เนื่องจากเช้านี้นะคะ ตื่นมาเช้านี้เป็นวันเกิดแม่แป้งนะคะ แป้งก็เลยจะทำคลิปเป็นคอนเทนต์พิเศษนะคะ birthday แม่แป้งนะคะ โดยการที่เมื่อคืนแป้งให้เนทไนท์ทำการ์ดนะคะสองใบ เพื่อที่แป้งจะใส่ซองวันเกิดให้แม่นะคะ เดี๋ยวเช้านี้จะเตรียมไปเซอร์ไพรส์แม่ detail ในการ์ดที่ให้เนทไนท์เขียนเมื่อคืนก็จะเป็นเนี่ยค่ะ น่ารักน่ารักง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแป้งจะเอาตังค์ใส่ซอง แล้วเดี๋ยวเช้านี้ไป birthday แม่แป้งกันค่ะ นี่นะคะก็สำหรับคนงบจำกัดอย่างเรา <laughs> เราก็จะใส่ซองให้ยายนะคะ ตามกำลังที่เรามี แล้วก็นะพี่เนทแอบมากระซิบแป้งเมื่อคืนว่า ใส่การ์ดเพิ่มได้ไหมยาย นี่เนทก็เลยไปเอาการ์ด การ์ดที่มีมาใส่ให้ยายเพิ่มนะคะ ก็เป็นไอเดียของเด็กๆ ไม่แน่เหมือนไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเช้านี้นายตื่นหรือยังนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ยายกัน อันนี้เป็นคอนเทนต์สั้นๆนะคะ อยากอยากทำให้มันมี อยากทำให้มันเกิด กลัวยายเหงานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ
วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้วันอะไรนะครับ
วันเกิดยะ
วันเกิดยาย
เดี๋ยวยายได้ยิน เราจะทำอะไรให้ยายกันนะครับ
เค้ก
ไม่ใช่ เค้กอะไรเราทำการ์ด
จดหมาย เอา
ทำการ์ดใช่ไหม
ทำการ์ดวาดรูปได้ไหม
ทำ ได้หมดเลยอ่ะนี่นายเอาเป็ดออกก่อนเป็ดขวาง เป็ดขวาง โอ้ยแล้วเป็ดก็เต็มเตียงเลย ฝุ่นเต็ม นี่นะครับ อันนี้การ์ดคนละใบอันนี้ของน้องไนท์ถูกไหม
อยากได้อันนี้
แล้วก็อีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะของพี่เนทพี่เนทแกะแล้วใช่ไหมลูก
Sure.
อ่ะเดี๋ยวพี่เนทก็ระบายสีคนละซองเลยนะครับ จะเขียนอะไรบอกยายก็เขียนเลยนะคะ
จ้า
เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะใส่ตังไว้ในซองแล้วให้ยายพรุ่งนี้กันนะครับโอเคไหม
จ้า
อ่าโอเคถ้างั้นเริ่มเลย เขียนอะไรเขียนเลย
กดด้วยตรงนี้เราไม่ได้กดตั้งยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ ย ไม่ได้ใส่ช่องเลย เอ้าเร็วอีกสิบนาทีต้องลงไปหายายเดี๋ยวยายงอนนะ เอาเร็วเร็วเร็วสิบนาทีสิบนาทีเริ่มเลย
วาดรูปด้านหลังเหรอ
อะไรก็ได้ลูก อยากเขียนอะไรให้ยายเขียนเลย อยากอวยพรอะไรอวยพรเลย อยากเขียนหัวใจ
มาวาดรูปได้ไหม
ได้หมดเลยเขียนเลย
อวยพรอยู่ด้านหน้าดีกว่า
เออเอาแล้วหลบเฟรมกันทำไมอ่ะไหนอยู่ในเฟรม
แล้วจะเขียนคำอวยพรข้างหลังได้ไหมจะได้มีพื้นที่เยอะๆไม่ขอข้างหลังเหรอ
ได้หมดเลย ได้หมดเลย ทำอะไรก็ได้ค่ะ
แล้วข้างหลังข้างหน้าเนี่ยจะวาดรูป
อืม
วาดอะไรดีอะ
เอาจะให้อะไรยายวาดเลย
เค้กไง
เอาก็วาดไปเลย
วาดเค้กเหรอ
เออ อยากให้อะไรก็วาดไป
อืม ยา
เร็วๆมีเวลาอีกไม่กี่นาทีหนูต้องลงไปแปรงฟันกับยายแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวค่อยทำต่อพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่ได้พรุ่งนี้จะให้ยายแต่เช้าแล้ว ก็บอกแล้วไงว่าอย่ามัวแต่เล่นเกม แล้วมันก็ไม่พอนะเป็นไงล่ะ มัวแต่เล่นเกมกี่น้อยอ่ะ อีกหกนาทีนะ ต้องลงไปแปรงฟันกับยายแล้วนะ
ยังไม่ได้วาดเค้กเลย
งั้นเดี๋ยวค่อยตื่นตอนตีห้าเลย
ตื่นหรือเปล่าเหอะ ฮะ
เค้กต้องเป็นสีอะไรอะเนื้อเค้ก
สีเหลืองก็ได้มั้ง
เนาะ
อืม สีครีมๆอ่ะใส่ไปเลย
ครีมก็คือสีเนื้อใช่ไหม
ใช่
อืมขอยืมกบตัวนี้ต่ออีกนะ
โอ้
แฮปปี้เขียนตรงนี้เขียนอะไร
อ่ะเขียนเลย เขียนเลย
คิดว่าใครก้าวหน้าไปมากกว่ากัน
ตอนนี้จะไม่ก้าวทั้งคู่แล้วมันจะหมดเวลาแล้วเร็ว
หรอ
อ๋อ
เออ
ผ่านไปเร็วแปลกๆนะเวลา
<laughs> ไม่กล้าทั้งคู่เลยเหรอ เอาเดี๋ยวพี่เขียนไม่เป็นอีก
ตัวพี่หรือหัวหนอนเนี่ย
เนทำเร็วๆ
ลำเร็วๆใช่
เนื้อเค้กก๋วยเตี๋ยวอะไรดีอ่ะ
ก็สีอะไรก็ได้สีแดงอะ
สีส้มก็ได้ให้ยายกินเค้กส้มไปอะ
โอ้
เออไป
เอาต้องมีทั้ง
เออเอาให้ยายกินเค้กส้มเลยอะ
ทั้งหมดเลย เอออร่อย
เออ
เค้กชื่อรังไง
ชื่อลังเลยเนาะ ชื่อลังเลยเนาะ
ได้เขียนคำอวยพรแล้วนะ
นี่ไก่ร้านหนังอ่ะ
อ๋อ
ไหนมันเขียนตั้งนานแล้วพี่เนท
นี่ หรอ
เออ
เออ โอ้ย เตาแล้วไงเนี่ย
เต่าของแท้อะ
นายพูดเอง
น้ำตาลน้ำตาลอันนี้แหละมั้งอันนี้แหละมั้งอันนี้น่าจะน้ำตาล เอ้ย เก็บตี
โอ้ของนายสวยเรียบร้อยพี่เนทเจ็บเสร็จไหมพี่เนทอะเสร็จไหมของนายสวยมากเลยลูกของนายสวยมากเลยเอาพี่เนทยังไง โอ้ยนี่ก็สวยลูกโอเค ไปแปรงฟันกับยายโอเคไหม เอาโชว์การ์ดโชว์การ์ดก่อนเร็วโชว์การ์ดก่อนเร็ว พรุ่งนี้จะให้ยายใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้จะให้ยายค่ะ
โอเค อ่ะไปแปรงฟันกับยายก่อนเร็วไปไปไป
นี่คำอวยพรของนายด้วย
เออไปไปไป ไปไปเรียกยายไปเรียกยาย ไปเรียกยายบอกว่ามาดูโต๊ะที่แม่ทำไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเลยไปเลยไปเลย
ช็อตหลอกล่อมาแล้วนะคะ ไม่รู้เดนไหนจะได้เรื่องหรือเปล่า ยายมาดูโต๊ะหนูไหม ยายหาของเหรอ แล้วไปบอกยายว่าไง นานไหมอะ ใช่ต้องเอายายขึ้นมา เร็วเร็ว ยาย อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ นี่สิมานี่สิ แม่พูดอุ่นแม่สิ ไอ้จ๋าเหรอจ๊ะ ยายจะมาเมื่อไหร่เนี่ย ลงนี้
อ้าวลงแล้วเหรอ
มาดูโต๊ะหนูยายมาดูโต๊ะหนู นี่ หนูติดเมื่อคืน
เอามาจากไหนอะ
หนูซื้อสติกเกอร์มา สวยไหม
สวยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อที่มันมาส่งอะเหรอ
ใช่ที่มันมาส่งสวยไหม
อ่าตรงนี้ทำไม
แต่หนูหนูต้องใช้เอ่อคัตเตอร์ใช่เพิ่งทำเสร็จเมื่อคืน
อ่า
เนี่ยไม่เลื่อนนิดหน่อย
สวย
ติดด้านข้างด้วยนี่เห็นไหม
อืม
เห็นไหมสวยไหมสวยไหม
สวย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  โอ้ยปวดขี้อ่ะ
อ๋ออย่าเพิ่งขี้อย่าเพิ่งขี้
กูขี้ตั้งแต่เช้าอู้นี่เลยเหรออันนี้ของเก่าดีกว่า
อันนี้ของอันนี้ของจริง อันนี้ของจริง อันนี้ของกาแฟ
เออ โอ้สวยว่ะ
เอายายวันนี้วันอะไรจำได้ไหม
Happy birthday to you. Happy birthday
To you. Happy birthday. Happy birthday.
ดูคนจำได้
Happy birthday
ยาย
to you.
อ่ามีความสุขมากๆนะคะยายอันนี้นะนี่นะมีซองใช่ไหมมีซอง
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับและลูกๆหลานๆทั้งหลายน่ารักทุกคนเลย
มีซองมีซอง เอาให้ยาย เอาให้ยายเอาให้ก่อนยายต้องอ่านด้วยนะเนี่ยนายเขียนการ์ดกันเมื่อค
ขอบคุณครับ อุ้ยืตายแล้วมาแอบทำเมื่อไหร่วะเนี่ยอุ้ยตายแว่นก็ไม่ได้เอามาทำไงวะเนี่ย
น
ฮะ ไหนอะ อันนี้เหรอ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
สติ๊กเกอร์
ฮะ อ่ะอ่ะ
ให้ดู
นี่นี่
ไหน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  ให้ยาย
ยายไม่ได้ใส่แว่น
ยายไม่ได้ใส่แว่นขอให้ยายยายยายอะไรลูกยายแล้วยายไม่ใส่แว่น
ช่วยอ่านหน่อยลูก
มีสุข
มี
สุขภาพแข็งแรง
มีสุขภาพแข็งแรง
ตลอดกาล
ตลอดกาลอันนี้ของใครคะ
ของนี้
หลานเน่ขอบคุณนะ
ห้องไหนเขียนอยู่ด้านหลัง
คะ อ่า
อ่าไหนเขียนด้านหลัง
มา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  น่ารักมากเลยลูกอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ของไนท์ของไนท์อ่ะช่วยอ่านหน่อยเร็วขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวย
ให้ร่ำรวย
ขอให้
มีความ
ขอให้
อดทน
อดทน
อดทนด้วยนะยายยายต้องอดทนด้วยนะ
อดทนอดทนอดทนน่ารักมากเลยลูก
ยังอดทนที่มาห้องนี้ได้
โอ้
โอ้
ย อ่ะยิ้มยิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว
ยิ้มให้ก่อนเลยค่ะเอาบ๊ายบายหนึ่งทีอันนี้คือวิดีโอนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณยายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนแล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณยายนะคะ สิ่งที่ยากและฮาของของคลิปสั้นอันนี้ก็คือตั้งพยายามเตรียมกับเนทไนท์ให้เนทไนท์ไปเรียกยายขึ้นมาใช่ไหมคะให้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดตรงนี้ เนทไนท์ก็จะวิ่งขึ้นมาบอกตั้งว่า ยายไม่มายายไม่มา ส่วนต้องลงไปตามเองนะคะอันนี้ก็เป็นความน่ารักของเด็กนะคะใสๆที่แบบ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งค่ะจบไปนะคะกับการเซอร์ไพรส์วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนอวยพรให้แม่ป้ามีความสุขด้วยนะคะขอบคุณมากเลยบ๊ายบาย